เดี๋ยวเราจะพาไปดูทองหลางเอกวาดอร์นะครับ Erythrina amazonicum มันจะอยู่ตรงดินด้านนู้นสุด อันนี้ที่เราเห็นนี่คือขิงแดง บานสวยใช่ ช่วงนี้ดอกเยอะ นี่ ไอ้นี่จะกำลังจะบานแล้ว ไอ้อะไรนะ เอ่อ สับปะรดอากาศ ตัวนี้ดอกแดง มันอยู่ตรงนี้ มาดูกัน เพื่อนมาดูหน่อย นี่เลย จริงๆหมอกมันลงมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นชัด นี่ไง เห็นยัง บานสวยอยู่ตรงนู้นเลย ดูใกล้ๆ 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 เห็นไหม สีชมพูสวย นี่สวยมาก ดูสิ ติดเม็ดแล้วนั่นน่ะ เป็นเห็นฝอยๆ เป็นแห้งๆ อันนั้นคือเป็นเมล็ดละ ถ้าแดดดีๆกว่านี้มันจะสวยมาก เราจะมองเห็นชัดมาก นั่นแหละ Erythrina amazonicum หรือว่าทองหลางเอกวาดอร์ ปีนี้เราจะได้เมล็ดจากต้นนี้ค่อนข้างเยอะ สวยดี ชอบ แล้วได้เพาะแล้วก็ค่อยๆเอามาปลูกแซมๆ อืม ละมุด มุดเต็มเลย เดี๋ยวต้องขึ้นไปเปลี่ยนจุดเปิดน้ำต่อ นะที่สวนก็จะชื้นนี่ Australian Tree Fern กำลังโตขึ้นไป หน่อยเราก็จะมีต้น Tree Fern เกิดตรงนี้ Oncidium ธรรมดา ก็จบด้วยขิงแดงสวยๆ แดงสวยๆ นี่ไงมีแต่ป่า เฟิร์นเฟิร์น